อ่าสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ผ่านทางไปผ่านทางมาด้วยนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Charm`Ch นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกมของ อาร์ โอ ในค่าย Gravity นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาเปิดไข่สุ่มใบนี้กันนะฮะ เรื่องมันมีอยู่ว่าผมค่อนข้างที่จะเจ็บกับใบนี้ไปค่อนข้างจะหนักแล้วนะฮะ ก็เตรียมไปฟอกไตกันอยู่แล้ว ไหนๆก็ต้องต้องไปแล้วก็เลยคิดว่าเออเนี่ยเราฟอกให้มันทีเดียวจบๆไปเลยจะดีกว่านะฮะ ตอนนี้ก็เลยดึงมาแล้วครับห้าสิบใบ เดี๋ยวเปิดชุดนี้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราดึงกันอีกสักห้าสิบนะฮะ เป็นร้อยใบ ซึ่งผมเปิดเนี่ยนะฮะ ผมมีความต้องการแค่ใบเดียวนะฮะทุกท่าน คือ เจ เจ Cap หมวก เจ เจ Cap เท่านั้นเลยนะที่ต้องการหมวกเสือก็ไม่ได้ต้องการนะฮะ ต้องการแค่ใบเดียวใบนั้นนะ ลองดูกันเลยนะจ๊ะ ดูกันเลยว่าชื่อจะขึ้นในในแชทหรือเปล่านะฮะ ต้องลองแล้ว เอาแล้วนะฮะ ยาวๆนะครับผม อ่า โอ้ โอ้ อ้า โอ้โห สุดยอด มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เลย นี่ฮะ นี่เลยครับผม นี่ นี่เลย โอ้โห นี่เลยครับ นี่คือสิ่งที่ผมต้องการที่สุดนะฮะ โอ้ผมไม่รู้ว่าจะปลื้มปิ่มยังไงดีนะชั่วโมงนี้ซึ่ง โอ้โห โอ้มันเลียวมากจริงๆอะซึ่งมันดียังไงนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายตามตามนี้เนาะ ก็คือมันเพิ่มพลังป้องกันนะฮะ กึ่งมนุษย์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เพิ่มพลังป้องกันกึ่งมนุษย์ถามว่ามันดียังไง คลาสสามเนี่ย damage กันเนี่ยล่อกันเป็นหลายหมื่น บางตัวล่อเป็นแสนนะฮะ เราไม่มีทางหลบพ้นอยู่แล้ว การเพิ่มพลังป้องกันเนี่ย ยิ่งเพิ่มเยอะมันก็ยิ่งดีอะไหนๆมันก็หลบไม่ไม่พ้นแล้วใช่ไหมฮะ เรากันเยอะที่สุดอะดีแล้ว แล้วก็ตัวข้างล่างเนี่ยฮะ เพิ่มผลการฟื้นพลังจาก อ่า มันคือดอกม่วงครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากนะครับ ดอกม่วงเนี่ยเราไปฟื้นกันอยู่ข้างในวอลอยู่แล้ว บาง บางคนก็ใช้ดอกม่วงกัน บางคนก็ใช้ไว้ก็แล้วแต่ แต่ว่าดอกม่วงเนี่ย ฟื้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้เยอะนะ ผมส่วนตัวผมว่ามันเยอะ ก็โอเคครับ ผมซักเซตแล้วอะ โอ้ตื่นเต้นอะ เปิดต่อดีไหม <laughs> มา ไหนๆเราก็พิมพ์กันว่า ร้อยใบแล้วนะฮะ ไปให้สุดนะฮะ ไปให้สุดแล้วอยู่ตรงนั้นนะฮะ ไหนๆโรงพยาบาลเราก็ต้องไปกันอยู่แล้วเนาะ จัดไปยาวๆให้มันแบบ สุดป้ายกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าเราจะไปจบเราจะไปได้อะไรยังไงบ้าง มีชาโดว์มาด้วย ใช่หรือเปล่า Shadow นี่นี่คือไอตัวนี่ปะที่แพงปะ ต้องส่องนะฮะชุดห้าสิบใบแรกเนี่ยต้องส่องก่อนนะฮะ โอ้โหมือสั่นไปหมดนะฮะเด็กลักกี้ฮะไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่เลย โอ้จะไปต่อดีไหมทุกท่าน มันต้องไปต่อนะฮะ ผมคิดว่ามันมีอะไรดีๆเหลืออยู่ โอเคเดี๋ยวเรา เปิดกันต่อเลยนะฮะ เดี๋ยวลองใส่ก่อนนะ ปั๊บนะฮะ รอเหลา อืม คูล โอเคเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะอีกสำหรับห้าสิบใบที่เหลือนะฮะผมไปให้สุดนะฮะแล้วหยุดตรงนั้นแหละ อ่ะ นี่ก็โดน ขัดลาบแล้ว จัดไปครับ อีกห้าสิบใบที่เหลือนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ จัดไป ทึบทึบมีแคปมามีแคปมา มีแคปมาตาชาม คัสตอมวอลเล็ตคือ คืออะไรนะ อ่าอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะ มันคือ อ่า อ่า <laughs> อ่ามัน อ่า ไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ไม่ได้จริงๆ นะมัน อืมไปครับยาวไปครับยาวไป เอาละครับหมดแล้วนะฮะเกลี้ยงเลยนะฮะ โอเค เออเราน่าจะจบที่ <laughs> เราน่าจะจบที่ เจ เจ Cap ของเรานะฮะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะก็ถือว่าถือว่าประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้นะฮะ ก็คือผมผมอยากได้ใบนี้จริงๆจริงๆอ่ะคือตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เข้ากับคลาสสองเท่าไหร่นะแต่ผมคิดว่าคลาสสามมันใส่แล้วมันอาจจะมีไม่รู้อาจจะปีกข้างหลังเนี่ยมันก็ ก็น่าจะสวยขึ้นมานะฮะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะสำหรับภารกิจในครั้งนี้นะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆสำหรับ เกมนี้นะ Ragnarok พี ซี นะครับสำหรับค่าย Gravity ที่นำกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งไงขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ